ไปไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งงัวไปลูกไปไปเต้าลูกไปไปน้ำเอื้อย
มา
ไป
พ่อมุกเกีย
ให้มันวิทย์จากจุดนี้ก่อนค่อยว่ากัน มาเล่นน้ำดีดี
อ๋อรีบได้บ่
<laughs> ได้ลูกนี่ นี่ตุยดีเนาะ
อืม
<laughs> ตุยดีนี่ นี่มุนมังคอง ไอยงไอเต้านี่นะนี่ อ่า มันเด้อคำคุณเด้อ อืม คำคุณคำคุณคำคุณ อืม
เออพ่อยัน
ยานเนอะโอ้ยขี้มุกเต็ม มามามาสร้างขี้มุกไป สร้างแห้ง ขนาดนี้เลย
คือนี่
เออ นั่งลงเออนั่งลงนั่งได้ป่ะ นั่งได้
มาให้เจ้า
เฮ้ย ลูกลูกลูกจับใบพ่อเด้อ
สวัสดีคุณผู้ชม
เด้อ
ตัวนี้
จับไปเด้อ เออ
เออ
น่ะ
วัดนั่นอีเอก
จื้อละบาวาดขี้ตัวพี่น้องเอ้ย บาวาดขี้ตัว
ว้าวคิดตัว
อืม
ติ
บาวาดขี้ตัวเนาะโอ้ย
พ่อพูดเนี่ย
ปนยาวๆเลยลูกมาไปเหี่ยวบนเพียงเอา ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง สบายดีท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บ่าวบุญนำอยู่ที่บ้านพ่อตองเหลืองแล้วก็เป็นคลิปที่บ่าวบุญนำจะใช้ความอดทนพยายามให้ลูกได้กลับคืนไปเนาะ นี่ โอ้ต้นไม้ใหญ่เนาะ โดย
มา
มากินนะ นี่ <laughs> นี่มีหันไข่เครื่องก็ได้ หนาวเนาะให้จอมผู้เด้ อืม ไปลูกลูกจอมไปไปเบิ่งงัวไป ไปใส่พายพ่อไปเบิ่งงัวได้
พ่อมันมีเกิบ
โอ้เกือบลูกเด้เออนี่นี่นี่เออลูกอายงไปส่วนไปไปเบิ่งงัวไปลูกมุกไป ส่วน พายพ่อไปเบิ่งงัวเด้ งัว
ไป
อืมงัวจักโตยังทำมันจักโต สี่โตเนาะ ไป
เกิบ
อย่านุ่งหางปีนไปนั่งไป ไปเลยไปเต้าไปนำเอื้อยไปเอื้อยพาไปเบิ่ง
พ่อมันมีเกิบ
นี่ โดยอันอันลูกไปรถบ่เป็นนะหาไอ้ถือบ้านนั้นเฮาไปซื้อมาเอา ลูกมุกบ่ไปซื้อเกือบเนอะ
ไปเลย
ไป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 เบิ่ง
พ่อมันมีเกิบ
เด้อสิไปเบิ่งอันงัวก่อนเด้ออ่าอันนี้เบิ่งเบิ่งอันเอานำเอาเอางัวกินดีๆเด้อลูกเด้อโอเคไป
เขาไปจุดไฟ
อ่าไปลูกไปไปไปเบิ่งเนาะไปเบิ่งงัวไปลูกไปไปเต้าลูกไปไปนำเอื้อย
มา
ไป
พ่อมันเสือก
ให้มันวิทย์จากจุดนี้ก่อนค่อยว่ากัน
พ่อมันนั่งทำงัว
โอ้อันนี้เป็นน้ำเนาะ
นั่งทำงัวกิน
อืมบนบนงัวกินน้ำเนอะโอ้เพิ่นลงมากินพี่เด้เนาะอืมพอบุญไทยเฮ็ดเนอะอ่าพี่น้องเอ้ยนี่
ขึ้นตัวได้ละ
อืม
พ่อไม่เจอ
โดยเอาเอาไอ้ที่ก่อนลูกนี่งัวลงมากินน้ำอยู่นี่พี่น้องนี่ห้อยขึ้นห้อยลงเนาะอืมไปเบิ่งงัว
พ่อไปที่ไหน
นี่ขึ้นอะไรลูกโอ้บ่เป็นคนป่าแล้วลูกสาวเต่านี่ไปบ่เก่งบ่ทันหมู่แล้วหุ่นหมู่ไปเทิงแล้วนี่
พ่อมันไม่เกิบ
ไปไปเลยบ่เป็นหยังยาวไปเลยไปเลยเจสดำอยู่ป่าเนาะบ่มี
พ่ออยากควาย
บ่บ่ย่านบ่ย่านไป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 หุ่นนู่น
พ่ออยากควาย
ยักษ์ควายขี้ควายเออพี่ลุกมาพี่เอ้ไป
อยากขี่ควาย
อยากขี้ควายเออไปไปขี้หุ่นไปอืมเออยันขี้ควายอันนี้คือจุดที่อันอ่ามาเห็นเขาเจ้าตอนมีดพี่น้องเลยเนาะไปลูกโอ้จียันขี้ควายอยู่นะ
พ่อ ขี่ควาย
น่าทางใดก็มีแต่ขี้ควายอัดมันยันขี้ควายเออไม่พอเจียมาสนะฮะมันยันยันขี้งัวพี่น้อง
พ่อไป
อืมไปขึ้นเลยยันยังขี้งัวกินกระแสบจนได้เจียวอันนี้เป็นแรงนะเด้ต้นนี้บ่ต้องปั๊มเด้อเอาไปกินมากมันเด้อฮะต้นมะไฟเนาะยานขี้ควายเห็นว่านี่อันนี้นะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือบริเวณเก่าที่อ่ามาพบตอนนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ามาเบิ่งมาแย่งเขาเจ้า
พ่อนั่งยกกูไปแล้ว
เออเออโดยนี่มาเบิ่งมาเบิ่งบนเก่าเนาะนี่พุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าอยู่หั่นบ่ไปเบิ่งหาจุดเดิมที่หาบ่าวบุญนำได้เอาจับไปฮอดดีๆเด้อนี่มาซ่อนครัวอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ยเนาะส่วน ดอกอีพ่อเบิ่งอันนี้บ่นึงลูก นี่อันนี้บอลเดิมพี่น้องเลย ท่านใดได้เห็นคลิปอ่า อี พี แล้วก็น่าจะเข้าใจเนาะ อี พี หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ นี่อันนี้ก็คือ บอลที่ได้ เอาไฟโซลาร์เซลล์มาตอกใส่ เป็นบอลเกาะสีมือของบ่าวบุญนำเองเนาะนี่ เป็นสัญลักษณ์ไว้ อันนี้ก็เป็นบอลนอนนี่แหละเบิ่งเต้าลูกลูกยินเบิ่ง ลูกยินเบิ่งเด้อ นี่แหละบอลที่ตู้ บอลที่ลูกกันเกือบตายตอนนั้นนะลูก ที่พ่อยาให้ลูกกินนี่แหละ ลองนั่งมึงดู
พ่อนี่ตัว
ฮะ วันนี้แหละพี่น้องเนาะตอนที่บ่าวบุญนำได้เอายาให้ลูกเต้ากิน อันนี้ก็จะเป็นบอลที่ว่าดังไฟ บอลแม่เฒ่ามี แต่ตอนนี้แม่เฒ่ามีเพิ่นบ่มาแล้วอันนี้ก็เป็นห้อยเก่าเพิ่นนี่ ปีกายนี่เนาะแล้วก็หลายๆอย่าง นี่จังซี่แหละ ยงลูกจื้อได้บ่บอลนี่นะบอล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 ใดตอนใด ตอนที่พ่อมาเห็นลูกทมิตนะจื้อได้เนี่ย นี่อันนี้บอล เพิ่นขึ้นลิ้นเนาะโอ้ย น้องจอมเลยลูกไปไปหาเอ้ยจอมไป ไป
พ่ออันนั้น
อันนี้นะ ตัวใด โอ้เครือเข้าลูก ไปไปเบิ่งหัวลูกไปมาที่มา นี่ อันนี้คือบอลเขาเข้าออกออกเนาะ มีบอลที่แล่นลิ้นตัวนั้นโอ้ย บ่คิดบ่ฝันว่าปีนี้สิได้มาเข้าเฮียนแล้วลูก เด้อลูก โอ้มาเจียลูกก่อน
จำบด
มาอีพ่อเจียมาอีพ่อลืม ไปไปหาไอ้จอมเนี่ย อัน โยงโยงลูกลูกส่วนไอ้จอมนะไปไปเอารถทิพย์ไปสิเด้ออย่าสู้ว่าเข้าเฮียนเด้อไปไปเอารถทิพย์ไปแม่นกซื้อรถทิพย์ป้าไว้อยู่เฮือนก็สิเด้อ
เฮ้ย
จอมอยู่ไสลูก
ใช่
นี่โอ้เขาเจ้าขุดตูนหมดนี่ นี่เนาะบริเวณที่ อยู่เก่าพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้เป็นข้างเลี้ยงงัวหมดละ
มองไม่เห็นนะ
อืม เด้อลูก โอ้อยู่พุ่นเนอะ โอ้ฟืนไล่ได้นี่นะเนาะฟืนนะเนาะ นี่
เป็นไร
<coughs> ฟืนหลาย นี่
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว
ไปแล้ว
เออสว่าลูกงัวน่ะ โอ้บริเวณกว้างดีขนาดนี่บนเลี้ยงงัว บนเลี้ยงงัวเขาเจ้าเนาะ ลูกสาวอยากได้กึ
ต้มอยู่ก่อน
ลูกสาวอยากได้กึบแตะเนอะ เตะกึบแตะงามๆเนาะ น้อยแม่นกซื้อไว้ให้แล้ว
พ่ออยากได้
เต้าน้อยอยากได้ตัวใดโอ้โถ
พ่ออยากได้
โดอยากได้รถทีมเด้อโอเคอีพ่อซื้อเขาบุรคันเลยเด้อ ให้อันฮะ
ได้
ให้ไอ้ยงคันหนึ่งเต้าน้อยคันหนึ่งจอมใจคันหนึ่งดีออดคันหนึ่งแน่ขี่ลิ้นเลย
ไปหาไอ้ลูกเลย
เออขี่ไปหาไอ้มุกเลย เขาขี่ลิ้นอยู่วัดหันสบายสบาย ใช้หัวเพิ่นมัดใส่ โอ้เพิ่นปล่อยเข้าป่า ปล่อยเข้าป่าพี่น้องเลย เออลุงพุ่นน่ะลูก
นั่นบอ
อืม โอ้ลุงพูน
เหรอบอ
โอ้โธ ตุ้ยบ่ลูก
ตุ้ย
ตุ้ยดีเนอะ เฮ้ย
พ่อคือ เบอร์มันนั่นนะ
สาวต่อใช่ลูก
นี่ก็เบอร์
โอ้โห ไปเห็นแล้วเนาะ ฮาย
หัว
นี่มาอยู่นี่แล้ว โอ้โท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  ป้าโทตู หุ่น ตุ้ยดีเลย
ตุ้ยดีไหม
เนาะ นี่ โอ้โหนี่ตุ้ยดีขนาดใช่สองตัวไปซะละ เออยืนลูกฮัลโหลยืนยืนก่อนลูกยืนก่อน นี่ นี่ เพิ่นมาเล่นน้ำดีดี
พอลิ้นได้บ่
<laughs> ได้ลูกนี่ นี่ตุ้ยดีเนาะ
อืม
<laughs> ตุ้ยดีนี่ นี่มุนมังคอง ไอยงไอเต้านี่นะนี่ มันมันแจกกันแล้วบ่ บ่แจกกันเด้อ จะได้แม่เฒ่านี่นะฮะ แม่เฒ่านี่ฮะไปจะได้ เออคำคูณเด้อคำคูณเด้อ อืม คำคูณคำคูณคำคูณ อืม
เออพ่อยัน
ยานเนอะโอ้ยขี้มุกเต็ม มามามาสั่งขี้มุกมาอีก สั่งแฮง
คู่กัน
จ้าลูกสองโตไปจ้าลูก
สองตัวไป
นั่นลูก
สองตัวดิ สองตัวอยู่นี่สองตัว
เออสองโตอยู่ทางคนอืมไปลูกมาอยู่มาเต้าลูกมา ขอบเขตนี่ขอบเขตเอาไปโลซักกระแตบเด้อ <laughs> สลูกอยู่ใส่ โอ้ย หันที่ลูกบ่มันขึ้นหันหนึ่ง
บ่
บ่แม่นโอ้มกปีบ่ก็ได้ลูกบ่ไปกิน
บ่ เป็นขี้มันขี้งัว
มามาเต้าอีพ่อแจ้มา
พ่อลูกติดเสีย
เยอะอันนั้นลูก
ต้องพ่อ ต้องมาเล่นกัน
อืม
พ่อ
เออสองสองตัวนี้บ่
ลิน
บ่ย่านอยู่ข้างล่างอีพ่อแล้วเนาะ
ต้นตัว
เออแบบว่าปล่อยเสือกได้เนาะสองตัวเนาะตุ้ยคือกันแล้วมันบ่
เจอกันแล้วตั้งใจกันนะบ่แจกันนะบ่
อืม
ความแจกันนะบ่
คือว่ามันเสือกหัดคอแล้วก็พากันปล่อยพี่น้องเอ้ยเออสมพออันมุกเอิ้นเออเออเออนั่นเนาะเดี๋ยวมัดสองตัวพี่น้องมันก็จะเอี่ยวมาหากันเฮ้จอมจอมลูกลูกไปเอาไปเอาเกือบไปไปลูกบ่ท่าเบิ่งแหละไปน้ำน้ำมันก็อยู่เทิงแหละอย่าลูกอย่าลงในลูกไปเอาไปเอาเกือบเนาะเอาเกือบงามๆเนาะ
อย่าไปเอาก็จังเอาโลหิตเลย
เออเอาลูก
ไปไป
เออรถทิพย์เลยก็ลูก
รถทิพย์ได้เลยได้ได้ทิพย์
เออเนาะลูกเนาะ
ตอนนี้กับล้ม
เออเกือบล้มเอาไปเอาเกือบมือเนาะเฮ้ยลูกเฮาเฮาลงทางนี้เลยลูก
เอาลงทางนี้เลย
เอาซะไปนำเอื้อยนี่เอาไปเอาเกือบนะลูกเนาะ
พ่อมามาสองอัน
ได้โอ้ยมื่นเดี๋ยวก็ต้องให้ได้
มา
ต้องให้กลับให้ได้
มาสี่อันเลย
ได้
กับสี่อันนะคะที่คือชี้
เอออันลูกจอมลูกเอาเกือบแตะแล้วลูกเอารถทีบแล้วลูกอยากได้ยังตึมเด้อีพ่อพาไปกินปลาหมึกเด้อไปกินปลาหมึกแล้วเป๊ปซี่พร้อมเนาะแซ่บๆอยู่หานะลูกเนาะเฮ้โอ้ยน้องเต้าเนี่ยได้เจ้าจำลุ่มหมดแล้วน้องเต้าเนี่ย นี่น้องอักกระตือยักอักกระตือยักอักกระตือยักไปลูกบุลงทางนี้เลยเนอะลงทางใด
ลงทางนี้
นี่อ่ะ
พอไปได้สิ
ไปบอกไปบอกไอ้มุกเด้ไอ้มุกอันอันเอื้อยไปเอาเกิบคนเด้อเสียเด้อ
มุกเอากับกันเลยเอากับกันเลยมันล้มน่ะ
อืม
นี่น่ะ
เกิบงามงามก็
กับงามงามก็
อืมเราเอามาให้มาให้ไอ้มุกได้เนาะมีสองผู้ลูกเข้ามาพี่เอาเนาะต้องให้ได้ต้องไปให้ได้ไปแล้วเจ้าจะบ่ได้มาเอ้ย
อุ้ยกับกับล้มหนึ่งเอาเลย
เอาขึ้นมาเอื้อยเด้อลูก อืมไปลงไปนำกันเลยเนาะลูกเนาะไปบอกบอกเอื้อยได้ไหมเออบอกน้องได้เดี๋ยวเราไปเอาเกิบก่อนเด้อ
ลงไปเอาเกิบก่อน
เด้ออยากได้บ่จะฝากมาให้เด้อ
นักได้รถที่ป่อมุก
ฮะบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อลูกมุกบ๊ายบายเอาบ๊ายบายเด้ออ่าบ๊ายบายไปไปลูกไปนี่เอื้อยนำทางแล้วนี่อันนี้แหละมักกะทินะอันอื่นบ่เอออันอื่นบ่สนใจพี่น้องเอ้ยนี่คือหัวกะทิที่จะอืมดีใจพี่น้องเอ้ยป้าโถโอ้ยเกือบล้มเกือบล้มโอ้ยเกือบล้มนี่ยินดีต้อนรับสามหนุ่มกลับบ้านกลับบ้านเฮาโอ้แม่ดาแพทย์แม่ดาแพทย์สบายดีเด้อ <laughs> เพิ่นอยู่พุ่นเนาะบ่มีเวลาไล่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาจะปักหลักไล่บ่ได้เด้ปักหลักไล่เดี๋ยวมีคนชวนไปหาอยู่หากินเข้าไปวับเลยต้องไปโอ้โอ้ลูกลูกสาวเต่านี่สบายแล้ว <laughs> บ่ได้ยากแล้วลูกสาวเต่านี่ <laughs> เอาดีใจพี่น้องเอ้ยดีใจกันกับบ้านใหม่ของการกลับมาอีกครั้งของลูกจอมใจเนาะสาธุเด้อขอให้ยาสุมีสิ่งใดที่มาขัดขวางในการศึกษาของลูกอีกด้วยทอนเนาะบ่าวนำได้
กินบ่
ระดมทุกแนวพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ชนะพี่น้องเอาลูกลูกกินเลย
บ่กิน
เออบ่กินเลยอ่าจะได้วะ
พ่อบ่กิน
โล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 อ๋อบ่มาอีอีพ่อไปดิมาโอเคอ่ะไปกินเนาะ
พ่อ
โดย
เล็กตะปู
โดยเล็กตะปู
จอมอันนี้ว่าที่น้ำหนึ่ง
อ่าเอาเนี่ยปงเทียมมันก็เอามากินเด้อ่าโอ้ดีใจหลายพี่น้องสับกับทึกเล็กสับกับทึกเล็กแล้วอีวาดกี่ตัวเนาะอันอันลูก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 จอมเมื่อคืนนี่อีวาดนอนใส่
ที่วัดนี่มันที่เคยเขา
นอนอีเอก
พ่ออีวัดนอนอีเอก
น่ะ จื้อละบาวาดขี้ตัวพี่น้องเอ้ยบาวาดขี้ตัว
บอกว่าคิดตัว
อืม
บูติ
บาวาดขี้ตัวเนาะโอ้ย
พ่อพูดเนี่ย
ปนยาวๆเลยลูกมาไปเหี่ยวบนเพียงเอา การกลับมาของใหม่ของลูกจอมค่อยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะลูกสาวมุกแถวบ่ท่าท่ามห้าแหละบ่มาแน่นอน
พ่ออยู่นี่ก็ได้
โดยแต่นี่ก็คันว่าปะไปเป็นอาทิตย์นี่ก็คือกันแหละพี่น้องเอ้ยแต่อันนี้เพิ่นอยู่เพียงคืนเดียวนึงเนาะคืนพอดีว่าวันนั้นจะก็ได้มาทันดีแต่บ่ทันเขาเกี่ยมสิไปอันห้วยเมียงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อดูจับใจขุดมัน
เออจำใจขุดมันนะ
ลูกบังลูกดา
เอออืมเออป้าบ่อยากเอาลูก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 จับอันจับกล้องให้พ่อเด้อจับเส้นนี้เด้ออ่ะพ่อได้จับก็ได้อีพ่อสิเอาอันเอาน้องเจ้าเอา
เอ้ยเอ้ยคันไปเนาะ
เปอันเปเปลูกสาวเต้าก่อนบ่ได้เจียละมันเมื่อยเอาเข้าหน้านี่ลูกเข้าหน้านี่เลย
คืนนี้
เออนั่งลงเออนั่งลงนั่งได้บ่นั่งได้
มาให้เจ้า
ลูกลูกลูกจับใบพ่อเด้อ
สวัสดีคุณผู้ชมตัวนี้
จับไปเด้อเออ
เฮ้ยเราจะไปเลย
ได้บ่ ได้บ่
ได้แล้ว
ได้ละนั่งบ่ต้องเนาะ
ได้แล้ว
ไปลุยมาดิไปลูกไปขอบใจเด้อมือกองเด้อนี่ไปกลับบ้านเฮาบัดนี้
พ่อ
ฮะลูกนั่งดีๆเด้อได้บ่ลูกได้บ่ลูกลูกจับจับลูกยื่นก็ได้นะยื่นเลยยื่นเลยเออเออเอากอดคออีพ่อดีๆเออสบายก่อนเนาะอืมนี่ท่านผู้ชมเบิ่งน้องเต้ายื่นเลยบ่อ่ะกอดพ่อแน่ๆเด้อเอาก้มลงอุ้ย
สลิกัน
สบายแล้วนั่นนี่เนาะโอ้ลูกสาวเต้านี่นะโอ้ดีใจพี่น้องเอ้ยดีใจดีใจโดย
จับใจอยากได้โลหิต
โอเคอีพ่อซื้อรถทีมให้มีแม่เจวอนเพิ่นซื้อส่งเงินมาแล้วไปเนี่ยไปเลือกเอาลูกจะได้คันได้เลยเลือกเอาเด้อลูกเด้องามๆมีพ่อมาไปเลือกเอาไอเดีย
ใจน้อยแม่
โดย
ก็
ตอนน้อยเด้เอาเอาโอ้โหโอ้ลูกสาวลูกสาวเต้าเฮ็ดนั่นกอกนี่โอ้พี่น้องเอ้ยเอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เอาเนาะเอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์นี่ไปเอาไว้เป็นกอกเขาเจ้าเนาะ ดีใจเนาะเอื้อยเอื้อยมาเข้าเฮียนำเฮาเนาะเนาะเต่าเนาะจะได้รู้ที่ผู้ละคันผู้ละคันเนาะ
เก็บไรคันเลย
โดย
บระบระคันบระคันบระคัน
โดย
รถแล้ว
โอ้ยดีอกดีใจถือว่าบ่าวบุญนำเฮ็ดได้ตามที่โดยเฮ็ดได้ตามที่ เอฟ ซี ไว้เนื้อเชื่อใจฝากฟังแล้วเด้อต่อไปบ่าวบุญนำจะพยายามอ่าบ่ให้มีคือว่าแหละเนาะ
งัว
ข้อและพยายามสุดที่แล้วแต่ว่าก็ข้อและบ่ให้มันมีสิ่งมาขวางกันบ่าวบุญนำอีกเติมโดยทอนเนาะอ่าน้องเอ้ยถือว่าต่อไปก็จะได้ไปซื้อรถทีบซื้อจักรยานนั่นแหละพี่น้องให้ผู้ละคันเลยสี่คันได้รับการช่วยเหลือจากแม่เจวอนอ่าซึ่งถิ่นฐานบ้านเกิดเพิ่นก็อยู่ทางบ้านนาตอน้อยเมืองสยะแขวงสยบุรีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้เพิ่นไปอาศัยอยู่ต่างแดนแต่เพิ่นก็ยังบ่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดของเพิ่นเนาะอ่าบ่อนฟังไสแฮบ่อนแลไสบืออ่าบ่อนเกิดเมืองนอนของเพิ่นเพิ่นได้ส่งมาช่วยเหลือพี่น้องเผ่าตองเหลืองก็เป็นพี่น้องแขวงเดียวของเพิ่นนั่นเองอ่าถือว่าจำนวนสามร้อยเหรียญพี่น้องเอ้ยให้ซื้อรถที่รถจักรยานให้ผู้ละคันสี่คันพี่น้อง
ไปนี่เมื่อบอก
โดยเป็นนี่เมื่อเลยเนาะพออีพ่อบอกให้อันอันพอเซียวโกมาครับแล้วแหละถือว่าบ่าวนำก็ได้จ้างมาเบาโกพาเลาะหั่นนะพี่น้องเอ้ยก็ประมาณ สองแสนกีบเนาะจ้างให้เพิ่นมารับเอารถกะพอเฒ่ายืมเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยพอเฒ่ารถพอเฒ่าก็โพสต์ได้แต่ซั่นแหละพี่น้องเนาะก็ดีอกดีใจก็ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำเองก็จะพาลูกๆเดินทางกลับแล้วก็พุ่นฮอดบ้านแล้วจึงว่ากันใหม่คลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำขออำลาทุกท่านไปเพียงส่ำนี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดีขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มาช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาร่วมทาง